โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ผม MINHO มา วันนี้เราลง mod กันที่ ทำไมมันมีเรืออยู่ตรงนั้น เป้าหมาย อันนี้คืออะไร เป้าหมายคือต้องหา เรือที่ชื่อว่ากระทงได้ แอะ <laughs> โอเค เราดูตรงนี้ มันมีอะไรไหม มันใช่กระทงเชสไหม แล้วทำไมมัน ไม่มีอะไร นี่คืออะไร กระทงวิเชสไม่เกี่ยวใช่ไหม มันแค่อ้าว มันแค่จะมีของถ้า บอก เขาโอ้ lily pad กับ เข็มหมุดอะไร มันชี้ไปตรง มันเขียนว่าอะไรอ่ะ มันเขียนว่า เข็มทิศกระทงไปที่กระทงเหรอ จ่อ มันชี้ไป ที่ตรง โอเค อันนี้คือมด นะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ ไม่ใช่สิ อันนี้คือมดที่ ไปเจอมาและฉันไม่รู้ว่า ใครเป็นคนสร้างมดแต่ ช่างมัน รักกันทำไมเรือตรงนั้นมัน แปลก แล้วมันชี้ไปตรงนั้นอ่ะ เราไปดูก่อน โอเคไหม มันใช่กระทงไหม เย้ มันชื่อว่ากระทง อ้าว อ๋อ มันคือ lodestone นั่นแหละ โอเค เราไปที่บกกัน 6 7 โอเค สำหรับคลิปนี้ เรามีอะไร มาให้ทุกคนดูนะ ทุกคนเคยดูไหม เดี๋ยวกำลังมา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ด้วยกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย เย้